ตำบลห้วยอ้อ เป็นตำบลเล็กๆ ที่รายล้อมด้วยหุบเขา ตั้งอยู่ในอำเภอลอง จังหวัดแพร่ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมเป็นหลัก ห้วยอ้อ เป็นตำบลที่ยังคงความมีเสน่ห์แห่งการเป็นวัฒนธรรมล้านนา ที่สะท้อนมาจากวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและเงียบสงบของชุมชน สิบสี่ หมู่บ้าน ผสมผสานกับความสวยงามของธรรมชาติและสถานที่ต่างๆ อันเป็นเอกลักษณ์ วัดสะแล่ง เป็นวัดที่ประดิษฐานสรีระสังขารของครูบาสมจิต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของตำบลห้วยอ้อ ภายในบริเวณวัดท่านสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์วัดสะแล่ง ซึ่งรวบรวมศิลปะวัตถุอยู่เป็นจำนวนมาก วัดศรีดอนคำ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดห้วยอ้อ ลักษณะที่โดดเด่นของวัดคือ พระธาตุซึ่งบรรจุพระอุรัส หรือกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้า สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด วัดแม่ลานเหนือกับตำนานแพร่แห่ระเบิด จากตำนานแพร่แห่ระเบิดที่มีการเล่าขานกันมา คือระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ได้ทำการถอดชนวนออกแล้ว และเมื่อลองเคาะแล้วเกิดเสียงดังกังวาน เหมือนเสียงระฆัง จึงได้นำไปถวายวัด เพื่อใช้งานในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่สำคัญยังแสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดของคนเมืองแพร่ที่สามารถนำลูกระเบิดมาทำเป็นระฆัง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าถ้าใครได้มีโอกาสมาตีระฆังลูกระเบิด ก็จะพบกับความโชคดีและมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเสียงระฆังนั่นเอง พิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณ เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงผ้าซิ่นโบราณลวดลายต่างๆ เป็นศิลปะที่ไม่สามารถหาชมได้ที่อื่น รวมไปถึงมีการให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าซิ่นโบราณ ศิลปะของเมืองลองอีกด้วย โฮงซึงหลวง เป็นแหล่งเรียนรู้การผลิตเครื่องดนตรีพื้นเมือง และถ่ายทอดความรู้การละเล่นดนตรีพื้นเมือง ให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ นอกจากนี้ ตำบลห้วยอ้อยังมีอาหารถิ่นขึ้นชื่อ จนเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดแพร่ นั่นคือขนมจีนน้ำย้อย หรือที่คนเหนือเรียกว่าขนมเส้นน้ำย้อย หากท่านได้มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่อำเภอลอง จังหวัดแพร่ อยากจะเชิญชวนให้มาลิ้มลองขนมจีนน้ำย้อยเมืองลอง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดขนมจีนน้ำย้อยของดีเมืองแพร่นั่นเอง ตำบลห้วยอ้อ ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ซึ่งมีการพัฒนาตำบลในสี่มิติ ทั้งทางด้านการพัฒนาสัมมาชีพ และสร้างอาชีพใหม่ การสร้างและพัฒนาเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ การนำองค์ความรู้ไปช่วยบริการชุมชน และการส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม และพวกเราก็เป็นทีมงานที่ได้ร่วมทำงานกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในการพัฒนาตำบลห้วยอ้อ ให้เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว เอ็ม เจ ยู ทู ที ทีม ตำบลห้วยอ้อ และสามารถติดตามการทำงานของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage เอ็ม เจ ยู ทู ที ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
ยู ทู ที ห้วยอ้อ เฮ้